Can see what comes my way, and I'm always lost.
ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
จะปลูกหญ้าให้แมว
ปลูกหญ้าให้แมว อืม นี่ครับ แม่เขากำลังปลูกหญ้าให้แมวเหมียว เพราะหญ้าชุดเก่าหมดแล้ว
เอาแค่สามกระถางก็พอนะ
นู่นด้วยกระถางนู่นด้วย
ไหน
นู่นน่ะ
นี่เดี๋ยวเอาดิน เดี๋ยวเอาดิน เอาดินใส่กระถางเล็กดีกว่า
ส้มพวนน่ะ นี่ส้มพวนนี่ ขึ้นสนิมหมดแล้ว เอา อืม อืม
เดี๋ยวดิ
อืม
นี่ปลูกแค่สี่กระถางพอ นี่ฝนจะตกแล้ว
ฝนกำลังจะตกอีกแล้ว
ฝนแค่จะตกแล้ว
ปลูกหญ้าให้แมวเหมียวครับ
อันนี้ปลูกนะแล้วก็จะมีแมวจรมากินด้วยอ่ะ
อืม
แมวจรเขาจะมากินกินทุกวันอ่ะ น้องไม่เคยได้กินเพราะว่าถ้าให้ให้น้องกินอ่ะต้องเข้าในบ้าน แต่ไม่เป็นไรให้ให้แมวที่อยู่ข้างนอกก็กินกินด้วยกันนี่แหละ
ดูเฮ้ยใครแอบมอง มีคนแอบมอง พี่อ้วนครับ พี่อ้วนแอบมองครับผม พี่อ้วนแอบมอง ปลูกหญ้าให้น้องแมวกิน มันเป็นยานะครับเพื่อนๆ น้องแมวทุกตัวต้องกินหญ้า มันเป็นยาธรรมชาติที่ดีที่สุดครับ
อ่ะ
นี่ นี่
นี่อันนี้หญ้าเก็บมาจากหน้าบ้าน
งานที่จะ หน้าบ้าน
ไม่ใช่ที่ไหนเลยหน้าบ้านนี่เอง
ก็ปลูกให้น้อง
เดี๋ยวไม่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะค่ะน่าจะ โตขึ้นนะนี่เอาเอาเอาดินมาด้วย ลึกๆหน่อย อาทิตย์หนึ่งก็จะจะงามแล้วค่ะ ต้นอะไรตาไหลไม่รู้เยอะแยะหมด อันนี้ปลูกเดี๋ยวก็เขาก็จะแตกนะคะ เดี๋ยวก็จะแตกออกมา อันนี้เราจะปลูกสีกระถางนะคะ อืม นี่เอามาแล้วก็เอาดินมาด้วย ไม่งั้นจะมัน ถ้าเอาดินของเขามามันก็จะโตไวอยู่ ถ้าเอามาแบบแต่รากอย่างเดียวมันไม่ได้ รถเลยเหรอ ไม่ฝนจะตกไหมอะ
โอ้ยไม่ตกอ่ะ
อืม
ล้างมือรับน้ำ
เดี๋ยวประมาณสักอาทิตย์หนึ่งค่ะ จะได้น่าจะได้กินละ แมว แมวจอยเขาก็จะมากินอยู่ แบ่งกันกินไป
โอเคเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณเพื่อนนะครับติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับผมสวัสดีครับ